สิ่งนี้เคยถูกยกให้เป็นคำศัพท์แห่งปีจากพจนานุกรมแมกควารี และสิ่งนี้เป็นวลีหนึ่งที่เปรียบเทียบได้กับวัฒนธรรมทางอินเทอร์เน็ตอันเกี่ยวกับผู้มีชื่อเสียงชั่วข้ามคืน มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้นคุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ MILKSHAKE DUCK
เป็นคำศัพท์แห่งปีนะครับที่มีการโหวตกันในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมีการออกมาพูดถึงความหมายนะครับโดยบรรณาธิการของตัวพจนานุกรมแมคควารีเนี่ยนะครับชื่อคุณซูซานบัตเลอร์เนี่ยบอกว่าต้นกำเนิดเนี่ยเป็นภาพภาพหนึ่งนะครับที่โดยเขียนโดยศิลปินที่ชื่อว่าเบนวาร์ดนะเป็นนักวาดภาพการ์ตูนชาวออสเตรเลียเริ่มใช้คำนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วเขาก็วาดรูปของเป็ดน่ารักตัวหนึ่งที่ชอบกินมิลเชคแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนทุกคนนะทุกคนก็ตกหลุมหลุมรักเจ้าเป็ดที่กินมิลเชคเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าสองวินาทีต่อมานะครับก็มีการปล่อยข้อมูลออกมาว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเป็ดที่ทุกคนรักเนี่ยนะครับเป็นเป็ดที่ร้ายกาจมากมีการเหยียดผิวนะครับเป็นที่น่ารังเกียจนะครับแล้วคนก็ไปถล่มนะฮะกลายเป็นว่าไม่ชอบเจ้าเป็ดตัวนี้ขึ้นมาเสียแล้ว อันนี้ก็มีการเอามาเปรียบเทียบนะครับกับโลกของความเป็นจริงว่าในปัจจุบันนี้ครับหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะเป็น somebody หรือว่าเป็นคนที่โด่งดังขึ้นมาได้เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวชั่วข้ามคืนเดียวครับจากโลกโซเชียลมีเดียเราอาจจะเคยเห็นตัวอย่างนะอย่างเช่นรปภหล่อบอกต่อด้วยหรือว่าเราเคยเห็นแม่ค้าคนนั้นคนนี้นะครับจากคนที่อาจจะเป็น nobody เนอะไม่มีตัวตนในโลกโซเชียลมีเดียอยู่ดีๆครับคนคนนั้นน่ะก็โดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวครับก็กลายเป็นคนดังขึ้นมาจากด้วยหน้าตาหรือว่าพฤติกรรมหรือว่ากระแสอะไรบางอย่างนะครับถ้าย้อนกลับไปเราจะเคยจำได้ว่าอยู่ดีๆก็มีน้องคนหนึ่งนะที่มีคนมาขโมยข้าวเหนียวไก่ปิ้งที่หน้ารถของเธอเนอะแล้วกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนนะแต่ว่าหลังจากนั้นครับกรณีของ MILKSHAKE DUCK นี่ก็คือว่าสมมุติว่าคุณกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนแต่สุดท้ายครับก็คือมีคนเนี่ยไปขุดคุยนะครับว่าเออเอาเข้าจริงแล้วคนคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมาก่อนเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนู้นไม่ดีมาก่อนแล้วก็คนคนนั้นเนี่ยก็ถูกถล่มมาถูกทัวร์ลงแล้วก็กลายเป็นว่าคนนั้นก็หายไปจากโลกโซเชียลมีเดียอันนี้ก็คือกรณีของ MILKSHAKE DUCK ที่เกิดขึ้นครับซึ่งใครๆก็สามารถเป็น MILKSHAKE DUCK ได้นะก็คือว่าคุณอาจจะอยู่ดีๆก็ดังขึ้นมานะครับแล้วก็ดับไปได้เลยครับ
ซึ่งอาจารย์ให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ MILKSHAKE DUCK
โอ้ก็แน่นอนนะฮะคืออยู่ดีๆตัวเองก็ดังขึ้นมาแล้วก็ดับไปเลยเนี่ยผมมองว่าพิจารณาก่อนว่าเออชื่อเสียงที่เราได้มาเนี่ยมันได้มาจากอะไรต้องระมัดระวังด้วยว่าถ้าเราอยู่ในสปอตไลท์ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เราจะถูกขุดคุ้ยข้อมูลข้างหลังเพราะว่าทุกวันนี้เราก็มีสิ่งที่เรียกว่า digital footprint ใช่ไหมครับรอยเท้าบนโลกดิจิทัลอ่ะก็อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้คือในฝั่งของคนที่อาจจะตกเป็น MILKSHAKE DUCK นะครับอีกฝั่งหนึ่งครับของคนที่เป็น netizen นะหรือว่าคนที่คอยสืบหาข้อมูลต่างๆทั้งหลายแหล่ในโลกโซเชียลเนี่ยครับอันนึงเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีจิตใจที่อาจจะต้องเป็นกลางนิดนึงเนาะคือเวลาที่มีคนคนนึงดังขึ้นมาอย่าเพิ่งไปตามกระแสแล้วโอ้ยคนนั้นดีจังเลยคนนั้นหล่อจังเลยแล้วพอสุดท้ายเนี่ยตั้งความหวังกับเขามากใช่ไหมครับเมื่อเราไปเจอข้อมูลหรือเราไปสืบหาข้อมูลแล้วเขาไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดนะครับเราก็บางคนเนี่ยจากไกลที่เคยเป็นแฟนคลับเนาะก็กลายเป็นคนที่เออรู้สึกผิดหวังเนาะก็โพสต์ถึงเขาในทางที่ไม่ดีทำใจเป็นกลางนิดนึงมนุษย์นะครับมีทั้งดีและชั่วมีทั้งขาวและดำเวลาที่เราเจอใครที่มาเป็นกระแสเราก็อ๋อโอเคเขาเป็นกระแสขึ้นมาเนาะเพราะอะไรพยายามมองให้รอบด้านนะครับแล้วก็ไม่ตั้งความหวังเขามากเกินไปเพราะว่าทุกคนก็เป็นคนเหมือนกันครับก็มีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีครับ
MILKSHAKE DUCK วลีเปรียบเปรยถึงบุคคลที่ได้รับความนิยมในโซเชียลมีเดียด้วยลักษณะเชิงบวก แต่ภายหลังกลับถูกขุดคุ้ยว่าอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด หรือเป็นไปในทางกลับกัน ซึ่งหากเราพบกับเหตุการณ์นี้ เราก็ควรเป็นกลางไม่หลงเชื่อตัดสินใครง่ายๆ หรือใช้ถ้อยคำรุนแรงเคารพซึ่งกันและกัน เพื่อไม่ให้นำไปสู่ความขัดแย้ง และส่งผลกระทบในทางลบในวงกว้างมากขึ้นนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ดูให้ดีเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม